สวัสดีผู้ชมนะครับ กลับมาอยู่ในเกม Beyond Two Souls ใน part ที่สองกันแล้วนะครับ มาต่อกันเลย มา เดี๋ยวมาต่อกันดูซิ ภาพตัดมาที่ห้องนอนนะครับผม ตรงนี้ มีไฟกระพริบด้วย What the fuck? What the fuck is that? เฮ้ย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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ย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 โอ้โหค้าง แม่จ๋า โอ้โห เดี๋ยว ไอเดนกวนปะเนี่ย ถามจริง โห เอาว่ะ ภาพตัดเลยว่ะ ภาพตัดหรือเกมผมค้างวะ เอามาแล้วครับ หิมะขาวโพลน เอ้า น้องมาอยู่ที่บ้าน เอาเอาเอาเกมค้างแบบ เกมค้าง หิมะเป็นเหตุสังเกตได้
Hey, honey,
เฮ้ย ที่รัก
can't spend the whole day looking out the window.
ลูกอย่าใช้เวลาทั้งวันกับการมองที่หน้าต่างสิ
Why don't you find something to do?
ทำไมลูกไม่ไปหาอะไรทำบ้างล่ะหืมอืม ให้หนูไปหาอะไรทำ ดูหน้าน้องน่าเบื่อมากเลยอะดูดิ โอเค ก็ได้จ้ะแม่ หนูจะไปหาอะไรทำ ก่อนอื่น หนูทำอะไรได้บ้างดีกว่า มีนั่งเก้าอี้ไม่ ผมติดใจชั้นบน ผมขอขึ้นไปดูชั้นบนก่อน นะฮะ สำรวจโลกนิดนึง สำรวจบ้านนิดนึง นะครับ ตรงนี้ ฟึบ ตรงนี้ เดี๋ยวนะ ห้องนี้ไว้ก่อน นี่ นี่น่าจะเป็นห้องพ่อแม่แน่เลยใช่ไหม ตรงเนี้ย เฮ้ย ห้องคุณพ่อคุณแม่ครับ น่าจะใช่ เย้ มีกระจกด้วย ส่องกระจกนิดนึง โต๊ะคุณแม่ โต๊ะเครื่องแป้ง เอ้า มีแต่งหน้าด้วยด้วยเหรอ ใครออกดิสวะ ผมลืมปิดดิส เอ้า เฮ้ย เอเดน เจ โอ
No, Aiden.
ไม่ไอเดน
Mom is gonna be mad if we mess with her stuff.
เออ เดี๋ยวแม่จะโมโหเอา แล้วหนูเอาลิปที่แม่มาทา <laughs> ทาปาก น้องทาปากว่ะ ไหนดูดิ ทาจริงปะเนี่ย ทาจริง เฮ้ย น้องทาจริงว่ะ น้องทาปาก <laughs> น้องเอาลิปแม่มาทา มีโทรศัพท์ด้วย เอ้ย ห้องนี้ห้องใคร ห้องทำงานหรือเปล่า คุณพ่อใช่ไหม อ้าว คุณพ่อ โอเค ไม่รบกวนดีกว่าครับ ไม่อยากรบกวนคุณพ่อทำงานอยู่นะฮะ แม่บอกให้หาอะไรทำ เราจะไม่เป็นเด็กที่รบ รบกวนคุณพ่อคุณแม่ อยู่กันแบบว่า เฮ้ มีเก้าอี้ เอาว่า วาดรูปหรือเปล่า เห็นรูปเต็มเลย เอาว่าน้องวาดรูปว่ะ ไหนดูดิ วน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  กดอะไร โอเค กดหนึ่งย้ำๆ โอเคหนึ่ง อือ ฮะ น้องวาดอะไรวะเนี่ย น้องวาดไอเดนเหรอ กลมๆอย่างเงี้ย ใช่เลย เป็นดวงดวงฮะ ดวงวิญญาณ ใช่ น้องวาดไอเดน แล้วดูดิ บนโต๊ะน้องวาดไอเดนเต็มเลย เออ โอ้โห ของเล่นนาง บ้านตุ๊กตา เต็มไปหมด เต็มไปหมดเลย ตึกตือดีดีดี เออ บ้านก็อบอุ่นดีนะครับ ดู ดูแล้ว คุณพ่อทำงานอยู่ชั้นบน นี่ work from home ปะ โควิดนะฮะ <laughs> เกี่ยวอะไรวะ โควิด โควิด มันออกไปข้างนอกได้ไหม แป๊บหนึ่งนะ ลองดูฮะ ลองดู เอ้า ออกได้ว่ะ ลองดูดิ เปิดเข้ามาดู โจดี้
Jody, where are you going?
ลูกจะไปไหนเนี่ย
Uh, nowhere. I was just
เออไม่ได้ไปไหน ก็แค่เอ่อ
looking outside.
จะมองดูข้างนอกน่ะ เหรอ แม่ แม่ไม่ให้ออกไป มันจะหนาวแน่ๆเลยนะฮะ ไปคุยกับแม่หน่อย
Come on, honey, I gotta get dinner ready.
ไม่เอานะลูก แม่กำลังจะยุ่งกับอาหารเย็นอยู่ อ่า แม่ แม่ อะไรของแม่ อะไรวะ กดเลขหนึ่งได้ด้วย กดไง กดแล้วนี่ อะ กดค้างเหรอ อ่ะ
Can I have a cookie?
หนูขอกินคุกกี้ได้ ไหม
It's almost dinner time, sweetheart.
มันใกล้เวลาอาหารเย็นแล้ว นะที่รัก
You eat a cookie now, you won't eat your dinner.
อืม ถ้าหนูกินคุกกี้ตอนนี้เนี่ย หนูจะไม่ได้กินข้าวเย็นนะ อืม ก็คือประมาณว่ากินข้าวเย็นไม่ได้นะ จะอิ่มคุกกี้ซะก่อนนะฮะ อะไรของแม่ แม่ อืม เฮ้ย
What's going on?
Nothing. I just wanted,
ไม่มีอะไรหนูแค่ต้องการ
just wanted a hug.
ต้องการจะกอดแม่ อืม เรียบร้อย กอดครับ ขอแม่กอด
All better now?
ดีขึ้นไหม
Okay, I gotta get back to work, honey.
โอเค กลับไปทำงาน อ่ะฮะ ขอแม่กอด แม่ แม่ เห็นแม่ยืนทำมานานมาก แม่ทำอะไรอยู่ ไม่มีให้คุยกับแม่แล้วครับ แม่น่าจะล้างจานอยู่ ไม่มีให้คุยกับแม่นะครับ มีอะไรอีกไหม มีอะไรให้เราได้ซุกซนอีกไหม ผมว่าตรงนี้ อ่า ตรงนี้มีที่นั่งครับ นั่งเก้าอี้หน่อย นั่ง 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 โอเค กดเปิดทีวีดู ดูการ์ตูน เอ้า นึกว่าจะเปลี่ยนช่อง ปิดเฉย มอซาน คือกดเลขสองนึกว่าจะเปลี่ยนช่องไง ไม่ได้เปลี่ยนครับ กด อะไรวะเนี่ย
Jody, honey, would you do me a favor?
โจดี้ ช่วยอะไรแม่หน่อย ได้ไหม
Could you get me a bottle of oil from the garage?
อ่า ลูกช่วยไปเอาน้ำมันในโรงรถหน่อยได้ไหม
Sure, no problem.
ได้ค่ะ ไม่มีปัญหา โรงรถอยู่ตรงไหนวะ โรงรถ ฮะ นี่ปะอ๋อ นี่ประตูอะไร โรงรถเหรอ เอ้า เปิดสิลูก เออ เปิดเข้าไป เฮ้ย มันมืดจัง เปิดไฟสิ เออ โอ้โห แม่งก็น่ากลัวอยู่ดี ชิต แล้วไหนอะมองไม่เห็นเลย โจดี้ มองไม่เห็นโจดี้เลย โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโรงรถทำไมมันน่ากลัวอย่างงี้วะ เดี๋ยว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  ไม่ได้เล่นเกมสยองขวัญนะเฮ้ย เฮ้ย แม่งเอ้ย ไม่เอา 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 เอเดน เอเดนหรือเปล่า เอเดนอย่าแกล้งดิ อะไรอะ มองไม่เห็นเลย ผมจะเดินไปทางไหนวะท่านผู้ชม ทางนี้หรอ ทางไหนอะ ไม่เห็นอะไรเลยอะ ผมมองไม่เห็นอะไรเลยเนี่ย เอาจริง อ๋อ นี่หรอ ชิบ ชิบ ชิด โอเค หยิบ อืม ได้แล้ว เฮ้ย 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 ทางไหนอะ เดินไปทางไหนก่อน ทางไหนก่อน มัน cutscene หรือให้ผมเดินวะเนี่ยมองไม่เห็น เอา cutscene เหรอ เอาเดินหรือ cutscene กูงง ยังไงก่อน เอามองไม่เห็นน่ะ เดินไหนอะ อุ้ย เอาน้องกรีดตัวอะไรวะ โจดี้
I'm here, honey.
โอ้ แม่อยู่นี่แล้ว ที่รัก
Are you okay?
หนูเป็นอะไรไหม อะไรอะ โอ้โห โคตรหลอน
Well, that's the light bulb, sweetheart. I've asked your father to change that a million times.
มันก็ แค่หลอดไฟน่ะแม่บอกให้พ่อเปลี่ยนมันเป็นล้านครั้งแล้ว
I saw something there, Mommy.
หนูเห็นอะไรบางอย่างนะ แม่
You must have just imagined it.
ลูกก็แค่ คิดไปเองแหละ
There's nothing. Look.
มันไม่มีอะไรอ่ะ ดูสิ อะไรอ่ะ แม่ แม่ไม่เห็นน่ะ โอ้โห
You know, sometimes adults imagine things too.
ลูกรู้ ไหม บางครั้งผู้ใหญ่ก็คิด
It's okay.
เองอย่างนี้เหมือนกัน มันไม่เป็นไรหรอกนะ อืม จุ๊บทีหนึ่ง ไม่เป็นอะไรอ่ะแม่ หนูโดนหลอกอ่ะ โคตรน่ากลัวเลย โอ้โห อะไรอ่ะแม่ไม่เห็นไงแต่ลูกเห็นไง โอ้โหเกินเกินเกินบางทีมันก็เกิน อะไรอ่ะ
Hey, sweetheart, why don't you go play out in the yard?
เฮ้ยลูกจ๋า
I'll call you when dinner's ready.
โอเค พร้อมที่จะรับประทานอาหารแล้วหรือยัง ก็คือว่าเดี๋ยวแม่ จะเรียกนะครับตอนข้าวเย็นเสร็จแล้ว แล้วเมื่อไหร่จะเสร็จนะแม่หิวแล้วเนี่ย เฮ้ยโคตรหิวเลย ต้องต้องทำอะไรรอระหว่างเนี้ย แล้วแม่ก็ยังล้างจานไม่เลิกนะจานใบเดียวล้างแบบ อย่าออกไปข้างนอกอ่ะได้ปะ
Honey, put your coat on. It's freezing out there.
มันหนาวนะ อ๋อ น้องมองบน <laughs> มองบน หนูอยากออกไปเล่นข้างนอกอ่ะต้องใส่เสื้อกันหนาวอ่ะแป๊บนึงนะ มีปะ เอาเสื้อกันหนาวมาจากไหนวะนี่หรอ นี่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 เอ้ยสุดยอด เนี่ยออกไปเล่นข้างนอกแล้ว โอเค เล่นในบ้านมันน่าเบื่อเล่นข้างนอกดีกว่า ใช่ไหม อุ้ยขออภัยครับ โอเคไปงั้น yes ไปแล้วนะแม่
I'm going.
ไปนะ เอาวะได้ออกมา ออกมาข้างนอกว่ะท่านผู้ชม
Great. Now I can be bored and freezing. But you don't care, do you, Aiden?
อุ้ย
You never get cold.
เอ อ ก็น้ำไม่หนาวนี่เอเดน อะไรประมาณนี้นะครับ ทำอะไรได้บ้าง ชิงช้าสวรรค์ เอาขึ้นได้ครับขึ้นชิงช้า เฮ้ยน้อง เล่นชิงช้า
Will you push me, Aiden?
นายแกว่งให้ฉันหน่อยได้ไหมไอเดน แกว่งโอเคกดชิปกดกดแท็บพูดผิดกดชิปอะไรวะลืมลืม อือโอเค ดูน้องไม่สนุกเลยวะ
Whatever.
ยังไงก็ตาม
It's not fun anyway.
มันก็ไม่สนุกเลยอะ อะไรวะ
Show yourself, dummy!
เตะบอล เสียงใครเล่นอะไรกันวะ เหมือน มีเด็ก
Hey, did you hear that? Ow, that's cold. Came from the street.
เฮ้ยนายได้ยินไหม เสียงมาจากถนนนั่นน่ะ
Come on, let's get him.
อะไรวะ ไหน
Come on, let's get him.
อ๋อ เนี่ยเหรอ
Come on, let's get him.
เออ come on let's get it get it อยู่เนี่ย
I give up, I give up, okay? I surrender.
เออ ได้แล้ว
I think I just found a way to have some fun.
เอาเอาว่ะฉันคิดว่า
I'm gonna make you pay for that.
ฉันหาเรื่องสนุกได้แล้วแหละ เอาว่ะ
Okay, I know we're not supposed to. Come on, we'll just play for five minutes and come back. Mom will never know.
เอ้าทำไมวะ
Take that!
คือเหมือนเธอน่าจะโดนกักบริเวณนะ
I give up, I give up, okay?
ขอเล่นห้านาทีด้วย
I surrender.
ขอเอเดนนะนะ เอาปีนยังไงวะ โอเค กดอย่างนี้
Hey, you missed me!
โอ้โห คือแอบแม่เล่นด้วยนะ แอบแม่ปีนไปเล่น เอาขึ้นยังไงอะก็กดแล้วนี่
Stop it!
กดไง เอานี่นี่ เอาก็กดขึ้นไง อ๋อ กดสอง สอง สอง สองปุ่ม
Okay?
อะไรอะก็กดแล้วว่า ก็กดแล้วนี่ มันไม่ขึ้นอะกดเนี่ย สองเมาส์ อ่ะ โอ้ย โอ้โห เออ กดได้ที
You can at least give me a hand, Aiden.
อย่างน้อยก็น่าจะช่วย
Come on, let's
นายก็น่าจะช่วยฉันนะไอเดนโอเค
That.
ช่วยจ้ะ ช่วย
Aiden, you're the best.
โอเค ไอเดนนี่ นายนี่สุดยอดเยี่ยมไปเลย โอเค มุดออกไป กด โอเค กด space bar ค้าง กดคลิกซ้ายค้าง โอเค นี่คือ Quick Event สุดยอดไปเลย Quick Event
Hey, Jody, wanna play with us?
เฮ้ยโจดี้ อยากเล่นกับพวกเราไหม
Come on, hurry up and hide then.
เอ
You're gonna get creamed.
อ มาเร็วเข้า เออ กดคลิกซ้าย เอ้า เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เล่นก่อน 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 ไหนปลา ปลาดิ เอากดอะไรอ่ะ โอ้ยโอ้ย กดอะไรวะ กดชิปเหรอ แป๊บนึง นี่ นี่ไงล่ะ หนึ่งโบ๊ะ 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 เหมือนที่พี่เบย์ได้กล่าวไว้ หิมะ sniper นี่เข้าที่หัวหนึ่งที เฮ้ย
Take that.
Hey, that's cheating.
เอาว่าดูน้องสนุกนะเนี่ย นี่ นี่ไงปลาระยะไกล โอ้ย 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 เดี๋ยวนะ นี่ไง ปลานี่ไง
Over there!
เอาว่ะ สนุกแล้วเนี่ย เออ เนี่ยแหละ ความเด็กๆเล่นกัน สนุกสนานฮะ
You're a dead little girl. I got you.
No,
เอ
no! Let go of me!
อ
No, no, stop!
เฮ้ย เฮ้ย ทำอะไรอ่ะ เฮ้ย โอ้โห เด็กเขี้ย อะไรอ่ะ ทำอะไรอ่ะ กดแล้ว เฮ้ยเฮ้ย ปล่อย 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 เฮ้ย อะไรอ่ะ
Did you see that?
เห็นไหม
She nearly killed me!
เธอจะฆ่าฉัน
You saw what she did to me?
Jody.
She's a witch!
โอ้โห
A dirty, rotten witch!
เธอคือแม่มด
What's going on here?
She's a witch! I'm telling you!
โอ้ โห
Jodie Holmes is a witch!
เป็นแม่มดที่สกปรก
Come on,
ด้วย
come on, let's go.
มาเถอะ มานี่กลับ บ้านกัน
Come on.
มาเร็ว มาดิสิ โอ้โห
Get in the house.
เข้าบ้าน อะไรอ่ะ โดนดุ เฉย
What happened?
เกิดอะไรขึ้น
What were you doing in the street? You know you're not allowed to leave the yard.
ลูกไปหา ลูกไปทำอะไรที่ถนนเนี่ย
Saw the other kids playing.
โอ้โห
I, I just wanted to have some fun.
ก็หนูเห็นคนอื่นเขาเล่น
What did you do to that boy?
กันก็อยากเล่นบ้าง
Philip.
I didn't do anything. I didn't do it.
โอ้โห
He was trying to defend me.
หนูไม่ได้ทำอะไรไอเดนเป็นคน
He thought...
I'm sick and tired of your stories!
ทำ
Jody, this time you're really gonna get it!
โอ้โห
No!
ไม่ไม่ โอ้โห จะตีลูก ต้องโดนสั่งสอนนะ ผมแปลไม่ทันขอโทษด้วยนะครับ อ่านไม่ทันจริง
Go to your room.
ๆ ลูกไปที่ห้องของลูกได้แล้วนะ
Now!
เดี๋ยวนี้ โอ้โห พ่อหัวร้อนเลย
Try to get some sleep, sweetheart.
พักผ่อนหน่อยนะลูกรัก
Everything will be better in the morning, okay?
ทุกอย่างจะดีขึ้นตอนเช้าพรุ่งนี้ตกลงไหม
Night-night.
ฝันดีนะ โอ้โห เจอพ่อดุ แม่จ๋า
Mommy. I'm afraid of the monsters, Mommy.
หนูกลัว ปีศาจนะแม่
They're gonna get me.
พวกมันจะจะเอา ตัวหนูไป
And you know monsters don't exist.
ที่รัก ลูกก็รู้นี่ว่าปีศาจไม่มี
But I'll leave the light on and the door open, okay?
อยู่จริง แต่เดี๋ยวแม่เอ่อเปิดประตูให้ แสงไฟเข้ามานะตกลงไหม
Get some sleep, sweetie.
นอนเถอะลูกรัก โอเค ครับ คือประมาณว่า เหมือนประมาณว่าก่อนหน้านี้ที่เขาพูดกันรัวๆนี่คือประมาณว่าพ่อโกรธมากนะครับ ที่โจดี้เนี่ยแอบออกไปเล่นโดยที่คนในบ้านไม่รู้แล้วก็เหมือนประมาณว่าควบคุมเอเดนไม่ได้นะครับ เอเดนก็เลยเหมือนว่าเอเดนเห็นว่าโจดี้กำลังโดนทำร้ายอยู่กำลังโดนแกล้งอยู่เอเดนก็เลยช่วยนะครับ ก็คือบังคับเอเดนไม่ได้นั่นเอง คือคือเกือบจะฆ่าเด็กคนนั้น ไม่รู้ว่าถ้าผมกดนานกว่านี้เด็กคนนั้นจะตายหรือเปล่าอันนี้ผมไม่แน่ใจ ผมก็เลยปล่อยออกมาก่อนนะครับ อะไรประมาณนี้ อันนี้คืออะไร ไม่มีอะไร คืออะไร ไปไหนได้บ้าง เนาะ ลงมาเจอครับ
You shouldn't be so angry with her, Philip.
คุณไม่ควร โมโหใส่ลูกนะ
She's just a little girl.
เธอเป็นแค่เด็กผู้หญิง
Little girl, you've seen what she can do, right?
เด็กผู้หญิงเหรอ ไม่เห็น ไม่เห็น สิ่งที่เธอทำเหรอ
Susan, that's no little girl. That's...
สุซานนั่นไม่ใช่ เด็กผู้หญิงนั่นมันเป็น
Susan, that's a monster.
Don't you dare talk about her like that!
ปีศาจ สัตว์ประหลาด อย่าพูดว่าเธออย่างนั้นนะ
The things that are happening around her, they're not normal, and they're getting stronger.
โอ้โห
For the love of God, Susan, what's to stop her from turning on us?
มันไม่ปกติ ซูซาน เธอจะหยุดพว ก
Oh, don't be ridiculous!
โอ้โห เดี๋ยวนะ ผม
Susan, that thing is like an uncontrollable animal. We have no idea what it's capable of.
เดี๋ยวผมขึ้น ซับให้แล้วกันนะครับ ถ้าผมอ่านไม่ทันนะ
We have a demon living with us right under our own roof.
ซูซาน
Susan, this is gonna stop, and it's gonna stop now,
นี่มันหยุด ต้องหยุดแล้วนะต้อง หยุดเดี๋ยวนี้ด้วย
before we end up crazy or dead.
เออก่อนที่พวกเราจะบ้าหรือตายก่อน
We agreed to look after a little girl, Susan, but not this.
เราตกลง กันแล้วจะดูแลเด็กผู้หญิงคนนี้ซูซานแต่แบบนี้มันไม่ใช่มันไม่ใช่แบบนี้
Not this.
โอ้โห คือเป็นพ่อแม่บุญธรรมครับ เป็นพ่อแม่บุญธรรมครับ อะไร ไม่ใช่พ่อแม่จริงๆของน้องโจดี้ครับ ผมก็น่าจะรู้ตั้งแต่แรกแล้วแหละนะน่าจะเป็นรับมาเลี้ยงนะครับ อะไรกดอะไรวะกดเลขหนึ่งเลขหนึ่งค้างโอเค เฮ้ยเอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว เปิดไฟเปิดไฟลูก เออจิตใจจะได้สงบ อะไรเอเดน
There's no reason to be scared, Aiden.
มันไม่มี เหตุผล ที่ต้องกลัวเลยนะเอเดน
We're going to sleep,
อืม
and nothing is gonna happen.
เราจะนอนกันแล้วเออแล้วก็ไม่มีอะไรที่เกิดขึ้นอีก โอเคนอนหยิบหยิบยังไงหยิบตุ๊กตาหมีมาลูกเฮ้ยน่ารัก โอเค เอ้ากดอะไรวะ กดชิป ชิปกดโอเคกอดมันไว้ อืม เฮ้ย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 กูเปิดไฟแล้วนะ โจน เอเดน เอเดนข้างอะไรวะ มันเอเดนหรือปีศาจอะไรวะเนี่ยเอาจริงโจดี้ เวรกรรม เอเดนแกล้งหรือมันคืออะไรวะนี่ผมงง
Jody!
โจดี้
Are you all right?
ลูกไม่เป็นอะไรนะ โอ้โห
Oh my God.
โอ้พระเจ้า
What happened, sweetheart?
เกิดอะไรขึ้นลูกรัก
You told me monsters didn't exist.
แม่บอกหนูว่าปีศาจไม่มีอยู่จริงไง
You were wrong, Mommy, you were wrong.
แต่แม่พูดผิดแม่พูดผิด แม่โกหกหนู โอ้โห ตัดจบแบบละครไทยอีกแล้วครับ โอ้โหจบแล้วครับท่านผู้ชม โอ้โหจบตรงนี้โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีเปอร์เซ็นต์เพียบเลย เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ามีเปอร์เซ็นต์อะไรบ้าง อันนี้คือเป็น แปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับที่ไม่ได้กินคุกกี้ โอเคอันนี้เข้าใจได้เดี๋ยวจะอดกินข้าวเย็นไงอันนี้คือ เจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับที่เราปฏิบัติตนดีประพฤติตนที่ดีนั่นเองนะครับแล้วก็เอ่อเราเป็น สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ที่โดนขังอยู่ใน ห้องเอ่อโรงรถนั่นเองนะฮะ อะไรวะมันเกี่ยวอะไรวะเนี่ย เก้า เอ้ย เราเป็น แปดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ที่ ไม่ อะ คือไม่เห็นกล่องรองเท้า พลาดกล่องรองเท้า หมายความว่าไงวะ มันคือกล่องอะไรวะ โอเค นะครับ สำหรับ part นี้ก็น่าจะประมาณนี้ก่อน คือผมไม่อยากให้คลิปมันยืดยาว คือเพราะว่าคนดูเองอาจจะเบื่อนะครับ ก็เลยทำคลิปให้มันแบบสั้นๆ แล้วก็น่าติดตาม โอเคนะครับ สำหรับการพูดการแปลอะไรต่างๆ ที่มันไม่ค่อยจะฟังดูแบบหรือฟังขัดหูอะไรต้องขออภัยด้วยนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวจะขึ้นซับให้อันไหนที่มันไม่ทันจริงๆนะครับผม โอเค ก็ขอบคุณทุกคนนะไว้เจอกัน part หน้าสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ